ไหนไม่ได้เจ๊ต้องถอดแน่เลย
นี่ทำเสร็จแล้วก็แจกก่อน
ไม่รู้เขาแจกไงแจกหัวพี่กุ๊กไงเนี่ย
ผมได้คนแรกเลยอ่ะ
หัวเกตเอาไปเลยพี่กุ๊ก
จะไปหมัก
ตายคามือเลยน้อยใส่น้อยดิ
ไม่ตายเป็นลิตร
โอ้ยเซียนกำลังทำไม่งามเลยหัวฉันมันฉ่ำหัวกุ้งเป็นกองแม่ ไปดิไป
ถูเนี่ย ทำมาดิ ก็ไม่ต้องเอามือไปพูดดูมันต้องกล้า เรื่องจริง
ดีดิ
เอากาแฟกินมาด้วย
เท้ากูซื้อมาเลย
นั่งให้แกโดนหัวแดง
เฮ้ยสอทอมาแล้วเว้ย
ค่าเอ็มค่าอะไร
คอยแปลงไหน ไหนคอยแปลงนี่คอย
ลูกพี่อยู่
อร่อยนะ
เปื่อย
ปลา15 โล
วันนี้ก็ทำเสร็จเยโป้เขาบอกให้วิทยากรไปหมดเลยเขาบอก ให้ไปขาย
เต็มหมดแล้ว
เดี๋ยวเก็บมากเก็บน้อย
ก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นซองเล็กก็ประมาณ2 ซองครึ่งโอเค เข้าใจเนาะ
น้ำครึ่งขวด
ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะผู้บรรยาย เข้าใจที่เดี๋ยวก็บอกแล้ว น้ำก็ประมาณ180 ซีซี เสร็จแล้ว ตะหลิวมันไม่ตามมากระบวยอ่ะ ใช้นี่เนาะร่อนเนาะ ให้เกลือละลาย ทำไมหรอ
มังรั่ว
ฮะ นิดหน่อยไม่ทันพอเสร็จแล้ว
กำลังใครมันตูดยับเลย
เราก็มาท่วมน้ำมัน
ให้ท่วมตัวปลาเลยนะคะ
ใช่ค่ะให้ท่วมตัวปลาเลย
เดี๋ยวพี่พูดไปเดี๋ยวผมเอาไม้ให้ ส่วนประกอบมีอะไรนะคะ
มีน้ำตาลทรายแดง2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว2 ช้อนโต๊ะน้ำปลา2 ช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสปรุงรส2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสถ้า เรากินเราใส่ก็ได้ไม่กินไม่ใส่ก็ได้ แต่พี่ว่าใส่อร่อย มีแค่นี้นะคะ
จากน้ำเกลือที่น้ำเกลือที่เราดองไว้ 20 นาที
ใช่ เสด็จเพื่อ ที่มันให้มันเสด็จน้ำคือรสชาติมันจะไม่เพี้ยน
แล้วเราก็ น้ำเราก็ลง เรียกแต่งหน้าปลาเค็มพูดง่ายๆ เนี่ย แล้วก็เคล้า
โอ้โหน่ากินจ้ะ
กิน มืออาชีพ
ชมก็หน่อยชมหน่อย
อะไรครับ
ไว้ถ้าแจกฟรีอร่อยกว่านี้อีก
ถ้าเกิดมีแมลงมาแมลงติดก็ต้องออก
โอ้เล็กเดียว
จำไม่ได้นะครับ เกลือพอประมาณนะครับ
กิโลว่าไป
10 โลเกลือประมาณ
อย่าพอมาประมาณกิโล
10 โลเหรอ
10 โลเกลือ ปกติจะไม่บอกจริงๆเพราะเป็นอาชีพเรา เราก็เอาไปหมักเราใส่ทีละเนี่ยสมมติเราเหม็นเหม็นไชเท้า
หมายถึงว่า
มันยังอยู่เยอะ
ให้น้ำมันออกไม่หมดไงครับ
น้ำมันยังอยู่
เวลาพักก็ต้องให้มันแห้งเหมือนกับยางหนังสติ๊กเห็นไหมครับ มันจะแบบนั้น
สมมติ3 กล่องที่หนูทำนะ40 โลน้ำตาลก็ประมาณ8 โล
น้ำตาลอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องน้ำตาล
40 โลน้ำตาลทรายขาว8 โล
แต่อันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่มีเลย
ไม่ได้มีเขียงหั่นหรอกนี่เขาเสียที่เปิดว่าเป็นที่กับ นี่เขาเจ๊งของเรามันลาว